สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พาพี่น้อง ทำการฉีดปุ๋ยอ้อยนะครับ หลังจากฝนตกหนักได้3 วันนะครับ นี่อันนี้เพิ่งไถร่องนะครับ <laughs> แต่ว่าไถบ่เสร็จ เพราะว่าอ้อยมันงามนะครับ น่าสิใส่อย่างอื่นไถแทนครับ ไถได้มา10 กว่าร่องนะครับ อ้อยหักเบิดครับก็เลยหยุดครับ ผมก็เลยสิเน้น ฉีดปุ๋ยทางใบครับเพราะว่า ตั้งแต่ปลูกนะครับคันเพื่อติดตามมาผมยัง ท่านได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ เนาะ นะครับมันบ่สามารถที่สิไถได้ครับ <laughs> พอดีไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวก่อนสงกรานต์ ครับผมเลยสิฉีดก่อนมื้อสงกรานต์นะครับ มา วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสูตรที่ผมฉีดนะว่า มันได้ผลจริงบ่เด้อลองพี่น้องลองมาใส่ในแปลงของเจ้าของเบิ่งมาผมพาไปเบิ่ง สูตรง่ายๆครับ <laughs> สูตรบ้านๆนะครับลดต้นทุนนะครับโดยที่ ลดต้นทุนปุ๋ยเม็ดลงเนาะมันสิมีตัว นิวไลท์นะครับ อันนี้ปุ๋ยเกียร์1 กิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็นของนาโนครับนาโน แล้วก็ ทุ่งเศรษฐีนะครับ ที่สำคัญเลยพระเอกของปุ๋ยทางใบก็คือ นี่ครับน้ำมันขี้หมู ผมใช้ขี้หมู30 กิโลนะครับต่อน้ำ ประมาณ10 ลิตรถึง15 ลิตรนะครับหมักแบบเข้มข้นแล้วก็กรองเอานะครับหมักไว้1 อาทิตย์นะครับ จริงๆหมักไว้มือ2 มือฉีดได้แต่ผมใส่ความเข้มข้นนะครับ แล้วก็น้ำนี่ประมาณ10 ลิตร12 ลิตรนะครับ อัตรา1 ต่อ 1นะครับผสมแบบเข้มข้นนะครับ เฮาสิใส่ น้ำมันขี้หมู นิวไลท์แล้วก็นิวไลท์ แล้วก็นาโนครับ ปุ๋ยเกลือ แล้วก็ ทุ่งเศรษฐี 3-4 ตัว สูตรนะครับที่ฉีดทางใบนะ นี่ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อาจจะเป็น สูตรที่แบบ บ่ดีที่สุดนะครับแต่ก็เฮ็ดให้อ้อยเฮางามได้ สามารถลดต้นทุน ปุ๋ยเม็ด จากที่เฮาใส่10 กระสอบอาจจะได้ใส่อยู่6 ถึง 7 กระสอบครับลดลงมา3 ที่ 4 ลูกนะครับก็ถือว่าเฮาลดต้นทุนเฮานะครับ save ต้นทุนนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ งามบ่นะครับ นี่ ท่วมหัวครับ เบิ่งอัตรากอนะครับ นี่ อันนี้คัน ผู้ใดติดตามผมตั้งแต่ตอนแรกนะ ก็จะเห็นว่านี่ ที่ผมสามอ้อยนะครับอ้อยสามนี่พี่น้อง มันอาจจะโตบ่ทันรุ่นพี่นะครับแต่ว่าก็ ระยะใกล้เคียงนะครับ นะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ นำไปลองใส่เบิ่งครับเนาะว่ามันได้ผลกับแปลงของท่านบ่นะครับ สำหรับผมก็ใส่แต่เทคนิคแบบนี้ครับ <laughs> เพราะลดต้นทุนเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คืออ้อยรุ่นน้องนะครับห่างกันเกือบเดือน2 เดือนครับ อันนี้อ้อยรุ่นพี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า เห็นตัวอย่างจริงๆนะครับเนาะ เกษตรกรผู้ใดมี วิธีที่ดีหรือว่าลดต้นทุนเท่ากับมาแชร์ความรู้กันนะครับ ว่าการลดต้นทุนหรือว่าวิธีใด เฮ็ดให้ลงทุนอ้อยน้อยที่สุดนะครับกำไรหลายๆเท่ากับซอยกันพี่น้อง เนาะ เสียบ่ ผมกล่าวว่าได้ว่ายังท่านได้ใส่คนเสียหญ้าในแปลงนี้ครับ เพราะว่าการจัดการหญ้าของผม ใส่แบบไถนะครับไถแต่ก่อนปลูกซีเทียครับที่ผมได้เว้าไปชิปกันก่อนครับนะ อันนี้ก็ไถกบเขาเลย รอฝนเลงช่วง พฤษภามิถุนาครับค่อยเสียปุ๋ยเม็ดมาใส่นะครับ เพื่อให้มัน พุ่งซัด ขึ้นงามๆครับ เอาคลิปนี้ผมก็สิฉีดปุ๋ยทางใบก่อนเลยพี่น้อง เอาฝากพี่น้องติดตามนะครับขอบคุณครับผม นี่ให้พี่น้องมึงตัวอย่างก่อน นะให้เพื่อนติดตามผมตั้งแต่ตอนแรกเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ